รีวิวเครื่องย้ำหางปลา LS 300มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เสียบแบตเตอรี่เข้ากับท้ายเครื่องย้ำหางปลา เครื่องย้ำหางปลาจะมีปุ่มกดเข้ากับปุ่มย้อนกลับนะครับ จะต้องย้ำให้เข้าไปสุดก่อนถึงจะย้ำต่ออีกครั้งหนึ่งได้ แต่ถ้าย้ำไม่สุดเรามีปุ่มย้อนกลับให้คือปุ่มสีแดงใหญ่ๆ ในกล่องก็จะมีแท่นชาร์จ 1 อัน แบตเตอรี่ 2 ก้อน ไดร์ย้ำหางปลาตั้งแต่เบอร์ 10 ถึงเบอร์ 300 นะครับ